สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะฮอดแล้วค่ะท่านผู้ชมใกล้จะฮอดเวลาเที่ยงแล้ว
ครับ ครับ แม่นครับผม
แม่ใหญ่กะแล้วแล้วน้ำเสียไปแลนเลี้ยงเอกสารของแม่กะแล้วแล้ว
ครับ
ค่ะบัตรคิวแม่ได้50บาดนี้บัตรอยู่ห้องเอ็กซเรย์อีกเนาะ
อา มี
6009
ครับผม
ก็ซ้ำว่า60กับ69กับ05อู้มีแต่ศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาบาดนี้ถึงตามคิวนัดกันกับลูกสาวพ่อสำเนียง
ครับ
คลิปนี้จะบ่มีตัวเลข คลิปนี้จะเป็นการเดินทางครั้งนี้ก็คือมาเยี่ยมพ่อสำเนียงเนาะ
ครับผม
ค่ะเซียนในช่องพ่อเอกเอา
ครับพระเอกช่องคือกัน
ค่ะ พ่อเอกช่องค่ะพ่อร้อง
ครับท่านหนึ่งคือกันพ่อหลอมพ่อสำเนียง
พ่อสำเนียงนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
FC เพิ่นจะรู้ดี
ตั้งแต่นำเชียร์
ค่ะ
ทำช่องใหม่ๆพู้นล่ะครับผม
ค่ะท่านผู้ชมใกล้จะถึงเวลาแล้วน้ำเสียสิไปบานี้สิกล่าวคำขอบคุณน้ำใจของ FC ทุกท่านพ่อพ่อแม่แม่ FC เอื้อยอ้ายเนาะ
ครับผม
ค่ะ ที่เพิ่นมีน้ำใจให้กำลังใจพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมบ่ว่าสิเป็นน้ำใจงามๆนี่เนาะ
นี่ครับผม
ค่ะ
โอ้ขอกราบขอบพระคุณเด้อครับผม
สาธุยกมือท่วมหัวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
อนุโมทนาบุญ
ครับ
บ่ว่าสิสร้างหอระฆังนำอาจารย์ต้อยบ่ว่าจะซอยพ่อสำเนียงเนาะ
ครับผม
ค่ะ
คลิปนี้บ่มีตัวเลขครับผม
นี่ล่ะค่ะโอ
หรือว่าพี่น้อง
้
FC
อีพ่อข่อยแม่
เอาไปตัดเล่นก็ได้ครับผม
ค่ะ เอ้ากะซ่อนกับบัตรคิวอีแม่อยู่ดิ
50
50เนี่ย
ครับ
ฝันน้ำเชี่ยอีกดิ 50ค่ะท่านผู้ชมขอบพระคุณหลายๆเด้อน้ำใจอันล้นหลามค่ะ
ครับผม ครับขอบพระคุณเด้อ ครับ
ไม่รู้จักกันแต่รักกันค่ะท่านผู้ชมน้ำใจนี่โอ้สุดยอดค่ะรวมทั้งพี่สาวเพราะว่าจากเมืองนอก แม่เมืองนอก แม่มาจากฮ่องกงค่ะ เยอรมัน โอ้หลายค่ะ เสียอยู่ในเมืองไทยเจใหญ่
ครับ
โอ้ค่ะท่านผู้ชมบ่ได้เอ่ยนามก็ดีค่ะ เพิ่นซอยด้วยน้ำใจเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นช่วยด้วยน้ำใจพอร้องก็ได้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือเพิ่นให้กำลังใจผู้เฒ่านะ
แม่นครับผม
<laughs> ค่ะพ่อสำเนียงเพิ่นเมื่อวานนี่เพิ่นอยากเว้ากับน้ำเชียแต่ว่าเพิ่นเว้าบ่ค่อยได้ค่ะ เพิ่นละเมอเพิ่นเว้า FC เพิ่นอยากรู้เนาะละเมอเว้าอีหยังก็มาเชียน้ำเชียเป็นหยังก็เพิ่นว่าหาบอีหยังก็เพิ่นเว้า
หาบเงิน
อันผู้ใดนี่เว้าอยู่นั่นเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
อันลูกสาวว่าเพิ่นเลยว่าน้ำเชียตัวนั้นหาบเงินมาแล้วหาบน้ำเชียนี่หาบแต่เงินเพิ่นว่าจั่งซี้
อาประมาณนี้แหละครับผม <chuckles>
หาบแต่เงินจะมีวิดีโอพร้อมเนาะ
เออ มีครับ
หาบแต่เงินเด้อน้ำเชียนพะนะค่ะท่านผู้ชมคนคิงลูกก็เลยพากันยกมือท่วมหัวเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็เลยถามเลขมิดจัดค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้สิไปถามอีก
เดี๋ยวสิ ไปถามอีกอยู่ครับผม
ค่ะ เพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็ว่าน้ำเชียหาบแต่เงิน บัดนี้เพิ่นก็ว่า อยู่เตียงเพิ่นนั่น10คน
แม่น
นั่งทับเพิ่นอยู่หั่นเพิ่นว่า
แนวว่าเห็นตัว
แนวบ่เห็นคันเมียก็ว่าผีหลายค่ะท่านผู้ชม เอาคันเป็นจังใดจังใด FC เพิ่นก็บ่ว่าสิอยู่เมืองนอกอยู่เมืองไทยเพิ่นโทรมาว่าแจ้งข่าวแหน่เด้อคันเป็นจังใด
ครับ
ก็เพิ่นอยู่ดีมีแฮงจังใดเนาะค่ะ
ครับผม
เอาขอบคุณ FC แล้วก็พี่สาวใจดี เพิ่นก็ส่งมาซื้อแพมเพิร์สพร้อม
ครับ
แพมเพิร์สก็ต้องใส่นะ
แม่นต้องใส่
ค่ะ น้ำเชียก็สิไปซื้อเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ แล้วก็เพิ่นก็ให้น้ำใจอาจารย์แต่ละท่านเนาะ
แม่น
ค่ะ สาธุ บุญหลายสายยาวบ่
ครับ
เพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ โอ้คนคิงลูก
สายทานน้ำใจ
แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม นี่คือน้ำใจเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่แม่นว่าสิ เอามาเด้อเอามาเด้อบ่แม่น
ครับ
ค่ะ เอา ตอนนี้ก็ใกล้จะเวลาเที่ยงแล้ว แต่ว่าแม่ก็ลงมาแล้วน้ำเสียไปหับแม่ก่อนค่ะแล้วก็ให้แม่มาอยู่ในรถน้ำเสียก็สิไปกับเก่ามาเชียค่ะท่านผู้ชม
ครับ
วันนี้ค่ะ เอาไป ลืมบอกให้ FC ฟัง
ครับ เป็นจั่งใดกับน้ำเชียร์ที่คุยกับมันพี่
เอี้ย
สาวเอื้อย
ลูกสาวใหญ่พอ
ครับ
ก็ที่ติดต่อกับน้ำเชียตลอด อันบอกแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่ย่างมาค่ะท่านผู้ชมแต่เลียตนมันบ่มีหม่องจอดรถค่ะ อันสิให้เพิ่นอยู่เทิงรถค่ะ กับอันลูกดิกกับแพรรี่ค่ะ
ครับ
แม่ก็ย่างมาอุจุอุจะแล้วค่ะ <laughs> โอ้ยแม่ข่อย อันเป็นจังซี่ พ่อเพิ่นนั่น นอกสามเที่ยแล้ว
โอ้
สามเที่ยแล้ว
นอกสามเทื่อแล้ว
พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่มาแล้วเพิ่น นอกสามรอบแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แม่ทางเหนือก็โทรมาโทรมาหลายค่ะ มาถามค่ะ เพิ่นให้กำลังใจเพิ่นก็อยากฟังเพิ่นว่าให้พ่อกลับขึ้นมาติวเลขคือเก่า ค่ะ เพิ่นก็ไปสามรอบแล้วก็กลับขึ้นมาค่ะท่านผู้ชมเอา ค่ะ
ไปสามรอบปฏิสำเนียง
ไปสามรอบแล้ว
โอ้ ครับ หาก่อนเด้อพ่อ
ก็ยังว่าให้ฮอดวันที่19ค่ะ แต่ว่าจังใด FC เพิ่นก็ว่าให้แจ้งข่าว
เกียร์ไปเดี๋ยวนี้
บ่เพิ่นนัดเที่ยงแหม
นัดเที่ยง
จักโมงแล้วเจ้า
5 โมง
โอ้ยหัวกระได
สิหาม
ก็คือจังเฮาไปเยี่ยมแม่ใหญ่หั่นล่ะ
กลัวสันทีเดี๋ยวนี้
นั่นแหล้ว FC เพิ่นก็อันซื้อแพมเพิร์สดินี่สิออกไปซื้อแพมเพิร์สเพิ่นกินหยังบ่ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
กินข้าวเด้อพ่อนั่น
กินข้าวเด้อซื้อแนวกินมาให้แล้ว
อยู่ในกระซ่า กระซ่าใช่ไหม ข้างนอก
นี่เด้กระสาน้ำมีพร
เออ
กระสาลง
กินหยังบ่ได้คันเอาอาหารลงสายยาง
ดิ
บ่ให้กินหยังแล้วค่ะท่านผู้ชม
กินข้าวบ่ดีนะดิ
เอา
โอ้อาปากแล้วบัดนี้
เดี๋ยวสิขึ้นไปอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมถ่ายได้น้อยได้หลายก็บ่รู้เนาะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็บางเทื่อเพิ่นก็ห้ามอะนะ
แม่นเขาเจ้าหามอีหลี
ก็สิแวบหน่อยๆให้ FC พอได้เบิ่งหั้นนะเพิ่นก็คิดฮอดหลายท่านเนาะ
ครับ
ค่ะ อยู่ตึก69 69งวดนี้ละสิไปเบิ่งเบอร์เตียงพร้อม เอาค่ะท่านผู้ชมอันแม่ FC เพิ่นก็ฝากความมาเนาะเพิ่นก็โอนมาค่ะท่านผู้ชมค่ะน้ำใจครั้งนี้ยังไม่สายเนาะ
ครับ ครับ คงไม่สายเกินไป
ค่ะเพิ่น น้ำใจครั้งนี้ยังไม่สายเกินไปเอาค่ะท่านผู้ชม ขอให้พ่อหายไวๆเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะท่านผู้ชมซื้อแพมเพิร์สค่ะ ไปเฮาบาดนี้ย่างเลยค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะท่านผู้ชมขึ้นตึกไปนำกันเพิ่นกินหยังบ่ได้ก็เลยบ่ซื้อค่ะ โอ้ค่ะท่านผู้ชม
ว่า
ลูกสาวพ่อสำเนียงบอกว่าตึก 69 บาดนี้
ครับ ตึก 96
ไปถามคุณหมอเพิ่นว่าอยู่ตึกหลวงตาบ่
แม่นลูกตามหาบัว
หรือตึกหลวงตามหาบัว
เลขกลับกันครับผมเป็น96
คุณหมอบอกว่าพุ่นค่ะ คุณหมอย่างไปแล้ว ไปตึกหลวงตามหาบัว96ค่ะท่านผู้ชมโอ้ยต้องย่างกลับขึ้นไปอีก โอ้ค่ะโอ้ยไม่เป็นไรค่ะท่านผู้ชม เวลาอันมีค่า <laughs> อ๋อขึ้นไปฮอดชั้น6ค่ะ ตึก69เด้อเพิ่นว่าบาดนี้ ตึกหลวงตาเพิ่น96เอานำเลยค่ะท่านผู้ชม 9669เนาะ
ซึ่งน้ำใจพ่อแม่ FC พ่อแม่แม่ FC น้ำเชียร์กับมาเชียร์เนี่ยพ่อ
เอามือเอาใส่มือกันน่ะมือจับได้บ่
เนาะมา
พ่อน้ำเชียมาหาเด้อ
ให้น้ำก่อน
สิให้เฮ็ดหยังฮะอย่าให้
เป็นจังได
ฮะ
เลือดไหลออก
เลือดไหลออก ดีใจบ่มาหา
สิไข้ขึ้นอยู่เดินี่เอ้า
ดีใจบ่
ฟ้าวส่วงฟ้าวเซาเด้อพ่อ
อย่าให้มันสิให้นำกัน
ฟ้าวส่วงฟ้าวเซา
<laughs> FC เพิ่นคิดฮอด
แล้วเนี่ยยังไม่ได้เก็บเนี่ย
เศร้าเร็วๆเด้ออีพ่อได้ยินบ่ <laughs> กูจะให้นำละ ให้เซาเร็วๆไปเก็งเลขอย่ามานอนอยู่นี่
อืม
เซาเร็วๆเด้อไอ้น้ำเชียก็
หายใจลึกๆ
เออ ดีใจบ่ FC เพิ่น
เอา
น้ำตาสิน้ำตาออก
อวยพรให้แหน่พ่ออวยพร
อวยพรให้ FC พ่อเว้าได้บ่
หือ
เว้า
อ่า
ฮะ
อันไหน
ทันได้ เลขสิมาตัวใดงวดนี่ เลขมาตัวใด
ครับ
หือ
หือ ขอบคุณ FC นะอีพ่อ
เอา
ขอบคุณ บ่ต้องยกมือก็ได้พ่อเว้า
ขอบคุณเด้อครับ
สิยกมือไหว้บ่ต้อง เอานี่น้ำเชี่ยเอามาให้เด้อกับ FC เด้อ นี่เอามือจับไว้ จับไว้ กำไว้แน่นๆกำไว้กำแน่นๆดูเออ นี่ละ โอ้ค่ะท่านผู้ชมมึงเนี่ยขาเพิ่นไข่
พ่ออยู่เตียง7เด้อครับผมพ่ออยู่เตียง7ครับพี่น้องเนาะ
ตัวใดก็พ่อ
เอาเข้ามา
9กับ5เอาบัดนี้น้ำเสียสิเมียฮีจากเด้
ครับ
คันมีหยัง บอกเย่เพิ่นไล่หาเด้อ เดี๋ยวสิไปบอกเพิ่นอยู่ FC เพิ่นก็ดีนำเพิ่นก็ซอยร่วมเป็นน้ำใจให้พ่อสำเนียง ขอให้เพิ่น มีโชคมีลาภครอบครัวทั้งครอบครัวเพิ่นครอบครัวน้ำเสียกับ9มาเชียร์ โอ้ มาเยี่ยมมายาม โอ้ตื่น
ตื่นหลังคามาอีกแล้ว
<laughs> เอาลงมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พอบอกเลข9กับ5 95ตึกพอกะ
96ครับ
96ไปหลงอีกลูกสาวบอกให้ไปตึก
69 <laughs>
69 โอ้ยค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นยังว่ามันมี2ตึกบ่
ค่ะ เตียงเบอร์7เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อายุ
76
76ค่ะ
เลขวนๆอยู่นี่แหละครับผม
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม96ก็งามอยู่โอ้95
เพิ่นบอกเก้า 95แล้วเพิ่นบอกเนาะ
ค่ะ95
ครับ คือว่าเพิ่นก็อาการก็
กะ
บ่ค่อยจะนั่นปานใดเนาะ
ลูกสาวเพิ่นว่าเพิ่นไปหลายรอบแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นไปหลายรอบแล้วอยู่ซื่อเพิ่นก็บ่หายใจ ค่ะเนาะ
เมื่อกี้ให้บ่น้ำเชี่ย
ให้ตัว
ให้ใส่กัน
โอ้คนหูจักกันเนาะค่ะท่านผู้ชมโอ้น้ำเสียหน่อยก็พอสำเนียง
ครับ เพิ่นน่ะให้ก่อน
สนิทมาก เพิ่นให้
น้ำตาเพิ่นซึมก่อนแล้ว
เพิ่นดีใจเพิ่นเห็นน้ำเสียเอี้ยเพิ่นว่าจั่งใดอั่น เพิ่นสิบ่มาโรงพยาบาลนั่นบ่ไปนึ่งข้าวกับไปเอา ไปซอยไปเอาซี้นมาให้น้ำเสียกินเพิ่นสิไปขอหมอว่า ขอบ่ไปมื้อหนึ่งได้บ่ เพิ่นสิเพิ่นเว้าว่าหันน่ะเนาะ
อา
ลูกสาวเพิ่นค่ะ แต่ว่า FC เพิ่นว่าถ้ามีจังใดถ้าเป็นจังใดให้ประกาศข่าวอย่าให้เงียบเพิ่นว่า
ครับ
แม่ FC แล้วก็เอื้อย FC อยู่ต่างประเทศเพิ่นก็บอกมาแล้วก็ เสี่ยหรือว่าเจ้เพิ่นก็บอกค่ะท่านผู้ชม ให้ส่งข่าวคันเป็นจั่งใดค่ะ เดี๋ยว สิส่งข่าวไปถ่ายคลิปพอหมอก็บ่ให้ถ่าย
แม่น
ก็มาเชียร์ก็สิให้เห็นบ่ล่ะ
ครับ ขอเป็นบางส่วนครับผมเพิ่นก็บ่ให้ถ่ายหลาย
ค่ะ
ครับ
ก็
ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ
ขาเพิ่นไข้ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ก็แวบลง ค่ะ เดี๋ยว เป็นจั่งใดน้ำเชียก็สิรายงานให้ FC ได้ฟังเนาะ
ครับผม
ค่ะ เทิงเอาเลขเทิงก็ทุกอย่างหั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะเซียนเพิ่นอยู่ในซ่องเนาะ
แม่น
ค่ะ เซียนเพิ่นอยู่ในซ่องค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ เก็บเป็นเอ็นอุ่นเนาะค่ะ FC เพิ่นก็ซอยมา
ครับก็เป็นกำลังใจให้พ่อครับผม
ค่ะ
พ่อก็เพิ่นก็คือสิดีใจแล้วล่ะเพิ่นได้เห็น
โอ้ค่ะท่านผู้ชมเฮาดึงเงินออกก็ดึงขึ้นแหมค่ะ บัดนี้น้ำเชี่ยออกไปทางนอกกับอันเก้ามาเชียไปหาเอื้อยเพิ่น เพิ่นให้เยี่ยมทีละสองคนค่ะ บัดนี้เพิ่นก็ไปเอาเงินออกค่ะ เพิ่นสิไปซื้อถุง น้ำเชี่ยเข้าไปว่าหั่น
เอาเงินไปหยังติ
ดึงเงินออกเสียเงินไปหยังพอลูกสาวว่า สิไปซื้อถุง เห็นบ่เขามานั่งขายถุงให้อยู่นี่ ห่วย เพิ่นศูนย์พร้อมเดะ
ครับ
เพิ่นศูนย์ให้ลูกสาวพร้อมนั่นไปซื้อถุง เว้าไปแม่ค่ะท่านผู้ชม ก็ คือคนป่วยปกตินั่นล่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ เอาเป็นกำลังใจให้พ่อเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับก็สิติดตามพ่อเรื่อยๆแหละครับผม
ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะหลงตึก
สอบถาม
เพิ่นบอกให้ไปตึก69แต่ว่าพ่ออยู่96ค่ะ นี่ละค่ะท่านผู้ชม
พ่อสำเนียงก็บอกอีก9กับ5
พอสำเนียงบอก9กับ5ค่ะ เอา เดี๋ยวเก่ามาเชียร์เพิ่นสิขึ้น
ตัวเลขให้ครับผม
ตัวเลขให้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิพากันเมียค่ะ เดินทางกลับบ้านค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเดินทางกลับบ้านค่ะ โอ้ยขอบพระคุณ FC เด้อค่ะ แล้วก็แพมเพิร์ดก็ไปซื้อมาให้แล้วค่ะ
ครับ
เอื้อย FC เพิ่นก็บอกว่าไปซื้อแนวอยากแนวกินไปให้พ่อค่ะ ก็เลยบอกกับลูกสาวเพิ่นว่าบ่ต้องซื้อ พ่อกินบ่ได้ เพิ่นก็จ่มว่ากูอยากกินข้าวต้ม อยู่เรือนเฮา <laughs> ค่ะปานใดสิได้กินค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับ
เอา จั่งใดก็ ขอบคุณ FC อีกเที่ยหนึ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็สิพยายามหาแนวทางที่ดีๆเด็ดๆ มาฝาก FC เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ขอบคุณ FC คอยกดไลค์กดแชร์ให้นำเชียร์กับเก้ามาเชียร์สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะ
ครับผม
ขอบคุณน้ำใจ FC ที่ยังไม่สายแม่เพิ่นว่า
ครับ
ให้มัน ครั้งนี้ น้ำใจของ FC น่ะคือสิบ่สายแม่ว่าเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ